ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ พบกับเนเมซิอีกแล้วนะครับ เอ่อ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการลง mod Fly นะฮะ ซึ่งเอาไว้บินได้ ซึ่งทำให้บินได้ใน Minecraft นะฮะ ก็วิธีลงก็ อย่างแรกนะ เข้า Google นะฮะ พิมพ์ไปว่า mod เอ้ย mod Fly เว้นวรรค หนึ่งจุดแปด นะฮะ แล้วเลือกอันที่สองฮะ อ่า แล้วเข้าเว็บเลย เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวลิงก์สำหรับดาวน์โหลด เดี๋ยวผมจะวางไว้ข้างล่างคลิปแล้วกันนะฮะ ให้ทุกคนไปกดเอานะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะโหลดมาไว้ใน ได้ดีแล้วกัน อ่า เสร็จแล้ว พอกดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์ที่ต้องยัดใส่ไว้ในไฟล์ .minecraft นะฮะ กับโฟลเดอร์ที่จะต้องยัดใส่ใน minecraft dot jar นะฮะ ขั้นแรกก็ ขั้นแรกเราจะใส่ไฟล์ที่ต้องยัดใส่ minecraft dot jar ก่อนนะครับ ก็วิธีก็คือ run นะฮะ พิมพ์เขาพิมพ์ไปว่า app data นะฮะ กดโอเคฮะ แล้วหาไฟล์ .minecraft นะครับ อ่ากดเข้าไป กดที่ bin คลิกขวาที่ minecraft นะครับ เลือก open with แล้วเปิดด้วย win rar นะฮะ พอเปิดขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเปิดไฟล์นี้ขึ้นมา เอ้ย ให้เราเปิดไฟล์ที่ต้องยัดใส่ minecraft dot jar ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลากเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ลากเข้าไปใส่เลยนะครับ อ่า จะมีขึ้นว่าจะกดโอเคด้วยก็กดไปเลยนะครับ อ่า แค่นี้ก็เสร็จแต่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปก็กด back นะฮะ เอ่อ ต่อไปนะให้เลือกที่โฟลเดอร์ที่ต้องยัดใส่ไว้ในไฟล์ .minecraft นะครับ ก็นี่คือหน้า .minecraft นะฮะ ก็เอายัดเข้าไปเลยนะฮะ ก็เลือกที่ mod ลากไปทั้ง mod เลยฮะ ไอ้ mod ฮะไม่ใช่มด โอ้ย โอเคฮะ แค่นี้แล้วก็สามารถบินได้แล้วนะฮะ เอ่อสำหรับคนไหนที่ยังไม่มี mod ไอเนี่ยฮะ mod too many item นะฮะ ของ หนึ่งจุดแปด นะฮะ mod เสกของนะฮะ ก็พิมพ์ใน Google เหมือนกันฮะ too many item mod หนึ่งจุดแปด อ่า เอออันนี้ก็ได้เนี่ย อ่า เลือกอันนี้นะฮะ เลือกอันนี้นะฮะ แล้วก็เลือกอันนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ มันจะขึ้นเป็นหน้านี้มานะฮะ ก็รอฮะ รอตรงนี้ฮะ ไม่ต้องมาสนใจตรงนี้นะฮะ รอแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะฮะ อ่า แล้วก็ skip เอ ดี นะฮะ ว่าจะขึ้นมาเลยนะฮะ too many item สองพันหนึ่ง ศูนย์เก้า สิบสี่ อ่า แล้วก็เลือก เซฟไว้ในไดดี อ่า แล้วกด Open ขึ้นมา ก็เป็นเหมือนที่เรา มันก็เป็นไฟล์เหมือนที่เราเคยลงนะฮะ วิธีลงก็ run app data เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็กดที่ไฟล์ .minecraft นะครับ กดที่ bin คลิกขวาที่ minecraft เลือก open with แล้วก็ winrar เหมือนเดิม แล้วก็ลาก ลากไฟล์ too many item ที่เราโหลดมาลากเข้าไปเลยนะฮะ อ่า เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ลองเข้าเกมดูนะฮะ โอ้ย แล้วก็ลองเข้าเกมดูนะฮะ อ่า โอ้ย อันนี้เป็น Creative Mode ของผมอีกแล้วนะฮะ ซึ่งตัวเก่ามันหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ ก็ลองกด E ดูนะฮะ อ่า มาแล้วเห็นไหมฮะ อ่า โอเคฮะ แล้วก็เวลาจะบินนะฮะ กด F นะฮะ จะขึ้นว่าไฟ Flying ตรงนี้นะฮะ มันขึ้นเป็น Flying นะฮะ เวลาบินฮะ ถ้าจะลดระดับกด Q นะฮะ ถ้าจะเพิ่มระดับกด E ฮะ ในที่นี้ผมปรับ ผมปรับการเปิด Inventory เป็น I นะฮะ เพราะว่าจะได้บินได้อย่างราบรื่นนะฮะ เพราะถ้ากด E เป็น Inventory แล้วกด E บินอีกก็มึนตายห่าเลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะนี่ เวลาเล่นออนไลน์ เอ่อ จะเวลาบินมันจะบินไม่ได้นะ เซิร์ฟมันจะเตือนนะฮะ จะหลุดทันทีฮะ ก็ การนำเสนอก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ